จากกรณีที่เจ้าหน้าที่จังหวัดสงขลาท่านผู้ชมเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ก็ดีกรมการค้าภายในก็ดีหรือจะเป็นกรมปศุสัตว์เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาร่วมกันเข้าตรวจสอบห้องเย็นแห่งหนึ่งเนี่ยที่มีการข่าวมาว่าเนี่ยกักตุนหมูหรือเปล่ากักตุนเนื้อสุกรหรือเปล่าจำนวนประมาณสัก 201,650 กิโลกรัมเขาบอกเป็นการจัดเก็บเนื้อสุกรของบริษัท BETAGRO เกษตรอุตสาหกรรมพัทลุงเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อยมันไม่ใช่เป็นการกักตุนเนื้อหมูแต่อย่างใดเขาบอกเป็นการจัดการสินค้าคงคลังเนี่ยตามแนวทางเลยเป็นการปฏิบัติโดยปกติภายใต้มาตรฐานการจัดส่งสินค้าและการสำรองสินค้าเพื่อรองรับการจัดส่ง 5-7 วันได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้สินค้าเนี่ยมีความสดใหม่จนถึงมือผู้บริโภคโดยครอบคลุมการจัดส่งเนี่ยประมาณสัก8จังหวัดด้วยกันทางภาคใต้ตอนล่างเขาบอกอย่างนั้นทั้งนี้เนี่ยบริษัทได้มีการแจ้งข้อมูลปริมาณเนื้อสุกรเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยที่จัดเก็บในห้องเย็นแห่งนี้เนี่ยต่อกระทรวงพาณิชย์ให้ทราบล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา จำนวนเนี่ย 211,361 กิโลกรัมซึ่งเป็นไปตามมติที่ประชุมของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการครั้งที่ 1 2565 ผู้เลี้ยงเนี่ยที่มีปริมาณการเลี้ยงเกิน 500 ตัวผู้ค้าส่งที่มีปริมาณเกิน 500 ตัวห้องเย็นที่มีการเก็บสต็อกเกิน 5,000 กิโลกรัมขึ้นไปให้ดำเนินการแจ้งสต็อกให้กรมการค้าภายในรับทราบด้วยรวมทั้งราคาเนี่ยนะที่ปรับขึ้นปรับลงเนี่ยทุก 7 วันโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2565 เป็นต้นไป บริษัทขอยืนยันว่าการจัดการสต็อกดังกล่าวเนี่ยเป็นการจัดการสินค้าคงคลังตามแนวทางปฏิบัติโดยปกติเลย มิใช่การกักเก็บสินค้าเป็นเวลานานเพื่อเป้าหมายด้านราคาที่มันสูงขึ้นแต่ประการใดบริษัทพร้อมให้ความร่วมมือในการกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐนะครอบคลุมถึงการจัดการสินค้าคงคลังการรายงานแจ้งจำนวนสต็อกตามข้อกำหนดโดยเคร่งครัดอันนี้ก็คือคำแถลงของบริษัท BETAGRO เกษตรอุตสาหกรรมพัทลุงท่านผู้ชมนะฮะเขาก็บอกเขาไม่ได้กักตุนแต่อย่างใดจริงๆอ่ะถ้าจะปูพรมตรวจขนาดนี้นะพ่อคุณนะตรวจทุกบริษัทไปเลยบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเนี่ยที่ทำเกี่ยวกับเนื้อหมูเนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยมันขาดแคลนกันเยอะใช่ไหมคือถ้าเอกสารมันเป๊ะอะไรมันเป๊ะก็ว่ากันไปตามระเบียบตามกฎตามเกณฑ์แต่ถ้ากักตุนก็ฟันให้หนักเลยนะแล้วไม่ใช่ตรวจแค่บริษัทเดียวนี่จับหมูไม่ใช่จับแพะขอบคุณครับ